ด ก้อยแซ่เพี้ยพี่น้องโอ้ พี่น้องก้อยกินนำกันนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ใส่หยังหนึ่งหั่นครับ
ใส่เกลือครับ
อ๋อ
พริกผงก็คั่วแล้วครับนี่ไฟบ้านคั่วแล้วไม่ล่ะครับผม แต่ว่าบ่เป็นตาเผ็ดเดี๋ยวจัดให้อีกครับพริกผงอีกนิดนึงจัดไป เผ็ดจังหน่อยมันจวดพี่น้องจวด โอ้เนื้อนี่งามดีแข็งแกเดียข้าวคั่วครับข้าวคั่วข้าวคั่วครับนี่
มันน้ำตาล
หอมมันหืน
มันน้ำตาลทรายขาวบ่
อันนี้เขาว่าเตะหลายแซ่บหลายผงนัวบอกเขาว่าเขาบอกกัน แต่เขาก็จะเตะหลายก็เจ้าพอแล้ว นี่พิษกระบูน โอ้หอมเถอะวะ โอ้เนื้อแซ่แซ่เพียไว้นี่ เนื้อมันแข็งนะพี่น้องมันจับ แข็งแกเดียได้พี่น้องเนื้อมันนี่ เนื้องัว ข้างในพี่น้องปลาใส่เกลือแล้ว คอยพี่น้อง วิธีเฮ็ดสูตรบ่าวโตคุ้มสาวเมิน ซอยเนื้อดีๆแล้วก็เอาเพี้ย ต้มมาดีๆมากรองออกก่อนปล่อยเย็นแล้วมาแช่บีดึกลงไปแช่ไว้จัก30นาทีพี่น้อง มาปรุง บ่ต้องปรุงหยังหลายก็ได้พี่น้องเดี๋ยวซิมมันก่อน แม่งแซ่บบักคักเลยวะ มาได้เห็นหยังมากมายวะ พี่น้อง มันสุดยอดเลย ฝีมือล้วนๆเลยพี่น้อง หัวมันล้วนๆ ครับเลย เนื้องามเนื้อสด ร้านชนะไพเขียงเนี่ย ปากทางฮี่ครับนี่ โอ้งามครับ แซ่บความ พี่น้องเอ้ยตักเลยเด้อบาดนี้พี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวสิมีสูตรเทวดาเฮ็ดเด้บาดนี้ เทวดาเดินดินก็มีเด้เทวดาเฮ็ดก็มีเด้บาดนี้นี่แล้วก้อยงาม นี่พี่น้องจะด่ามาเด้ เฮ็ดให้มึง
มาเยี่ยมบ้าน FC
มาเยี่ยมบ้าน FC บ้านพยพันธ์ บ้านสวนพยพันธ์ FC ตู่โย่งเลยครับ นี่ FC ตู่โย่งครับสองคนครับพยพันธ์ครับหัวหน้าแต้มโบครับผม นี่ครับพิเศษมองนี่ครับผมพี่น้อง มีพิเศษด้วยพี่น้อง ตู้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 ครับ หมดแล้วพี่น้อง เย้พี่น้อง
มาเรื่อย
เลียดคนกับเข้มข้นพี่น้องบ่มีผสมน้ำเลย
อืม
ร้านชนะไปเคียงเนี่ยเป๊ะ
ไหนดี
เนื้ออีหลีบันเนี่ยอีหลิน แซ่บเนื้อมันพี่น้อง
ว้า
เป็นไงพี่น้อง
จานนี้มันเสียนัว
น้ำมันถึงว่า
เป็นไงพี่น้องคักบ่ งามพี่น้องป่านนี้มีอีกอันหนึงป่านนี้พี่น้อง
อ่ะ อิหยังนี่บัดทีนี้
ก้อยเสีย ห่วยจักเสียจักเสือเด้อ พี่น้อง ครบหมดเลยทั้งถุงบีสดๆ เป็นไงพี่น้อง มีทุกเมนูมื้อนี้ อันนี้ห้องไห้ เสียห้องไห้ พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ต้องร้อยเลือดพี่น้อง ฝีมือล้วนพี่น้อง เอา คัก ติดตามบ่าวโตคุ้มสาวเมินนะพี่น้อง ครับผม